สวัสดีครับทุกท่าน มาพบกับช่องตะวันนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นบทที่ 13 นะครับ เป็น EP ที่ 13 ของงวดวันที่ 16 มีนาคม 68 เป็นเลขดับบนและเลขดับล่าง สำหรับสไลด์แรกเป็นเลขดับหลักร้อยบนอมตะ ของแอดดีท็อกลอตโต้นะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้ 9 ดับที่หลักร้อยบนนะครับ 9 มาอยู่ที่หลัก 10 บน ดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง 150 งวดที่ผ่านมานะครับ ในหลายๆปี ดับหลักร้อยบนหลุดไป 6 งวดนะครับ สำหรับวันนี้แอดดีท็อกลอตโต้ ให้ 7 ให้ 7 ดับที่หลักร้อยบน ต่อไปก็เป็นเลขดับหลักร้อยบน จะมีทั้งหมด 5 สูตรด้วยกัน ของอาจารย์เวียงพิง แอดไม่มีข้อมูลย้อนหลังให้ได้รับชมนะครับ แต่สำหรับคนนี้อาจารย์เวียงพิงให้เลขดับหลักร้อยบน 5 สูตร มีเลขดับ 0 1 5 5 8 0 1 5 5 8 นะครับ จากนั้นมาดูเลขดับหลักร้อยบนเท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับหลักร้อยบนของแอดกบเคโร ในงวดที่ผ่านมาให้ 6 ดับที่หลักร้อยบน 8 มาอยู่หลักร้อยบนนะครับ สลากออก 894 สามารถดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับหลักร้อยบนผ่านมาแล้วทั้งหมด 9 งวดติดนะครับ 9 งวดติด งวดนี้แอดกบเคโรให้ 7 ให้ 7 ดับที่หลักร้อยบนเท่านั้น หลังจากที่ดูเลขดับหลักร้อยบนกันแล้ว มาดูเลขดับบนทุกหลักกันนะครับ ของแอดกบเคโร ในงวดที่ผ่านมาให้4ดับบนทุกหลัก 4มาอยู่ที่หลักหน่วยบนดับหลุดนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับบนหลุดไป2งวดนะครับ ดับผ่านได้7งวด รวมเป็น9งวดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดกบเคโร ให้4ให้4ดับบนทุกหลัก ต่อไปเป็นเลขดับล่างนะครับ เลขดับ2ตัวล่างไม่น่ามาที่หลัก10และหลักหน่วยล่าง ของแอดกบเคโร งวดที่ผ่านมาให้6ดับล่างนะครับ สลากออก54ดับล่างผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง8งวดที่ผ่านมา ดับล่างหลุดไป1งวด ดับผ่านได้7งวด สำหรับงวดนี้ให้9ให้9ดับล่างทุกหลักนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับ2ตัวบนนะครับ เป็นเลขดับหลัก10หน่วยบน ของแอดนาคิโน ในงวดที่ผ่านมาให้5ดับที่หลัก10หน่วยบน สลากออก94สามารถดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับหลัก10หน่วยบนผ่านมาแล้วทั้งหมด4งวดติดด้วยกันนะครับ ดับผ่านมาแล้ว4งวดติด สำหรับงวดนี้แอดนาคิโน ให้0ให้0ดับที่หลัก10หน่วยบน 0ไม่น่ามาใน2ตัวบน ต่อไปก็เป็นเลขดับหลัก10หน่วยบน เป็นการเจาะเลขดับ2ตัวบนนะครับ ไปและกลับของแอด Mook ซึ่งในงวดที่ผ่านมาสามารถเจาะเลขดับหลัก10หน่วยบนผ่านนะครับ แต่ถ้าดูตามนี้นะครับในใบ เจาะเลขดับหลัก10หน่วยบนผ่านมาแล้วทั้งหมด13งวดนะครับ13งวดติดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอด Mook เจาะดับหลัก10หน่วยบนไปและกลับ มีเลขดับ 89 98 47 74 14 41 07 70 02 20 90 09 นะครับ หลังจากนั้นมาดูดับแต้มบนกันนะครับ ดับแต้มหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบน ให้มา2ตัวของแอด Mook ในงวดที่ผ่านมาให้แต้ม3แต้ม7ดับแต้มบน สลับออกเท่ากับแต้ม1ดับผ่านนะครับ แต่ถ้าเราดูสถิติย้อนหลัง ข้อมูลย้อนหลังดับแต้มบนผ่านมาแล้วทั้งหมด9งวดติดด้วยกัน สำหรับงวดนี้แอด Mook ให้แต้ม8แต้ม0ให้แต้ม8แต้ม0ดับแต้มบนนะครับ หลังจากนั้นมาดูดับแต้มบนอีกหนึ่งสำนักนะครับ ซึ่งเป็นดับแต้มบนของแอด MD โซฮักอารีแมกกาซีนสโตนะครับ ให้แต้มดับมา2ตัวด้วยกัน 3 งวดที่ผ่านมาดับแต้มบนผ่านได้2งวดนะครับ ดับผ่านได้2ตัว ซึ่งในงวดล่าสุดนะครับ ดับหลุดไป หลุดที่แต้ม1นะครับ ส่วนแต้ม0ดับผ่าน สำหรับงวดนี้แอด MD โซฮักอารี ให้แต้ม1แต้ม3ให้แต้ม1แต้ม3ดับแต้มบน ต่อไปก็เป็นเลขดับบนทุกหลักนะครับเป็นตัวหนังสือสีน้ำเงิน ของแอดรัชนกมีโชค ในงวดที่ผ่านมาให้8ดับบนนะครับก็ดับหลุดไป8มาอยู่หลักร้อย แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับบนหลุดไป2งวดด้วยกันนะครับ สำหรับงวดนี้แอดรัชนกมีโชค ให้1ให้1ดับบนทุกหลัก ต่อไปก็เป็นเลขดับบนทุกหลักอีกหนึ่งสูตรนะครับ ซึ่งสูตรนี้ใช้ตัวหนังสือสีดำนะครับ ของแอดรัชนกมีโชค ในงวดที่ผ่านมาให้2ดับบนสามารถดับบนผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังนะครับเลขดับบน ดับหลุดไป4งวดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดรัชนกมีโชค ให้5ให้5ดับบนทุกหลักนะครับ5ไม่ควรมาบน ต่อไปก็เป็นเลขดับบนทุกหลักนะครับเป็นสูตรที่3ใช้ตัวหนังสือ สีแดงนะครับของแอดรัชนกมีโชคเหมือนเดิม ในงวดที่ผ่านมาให้5ดับบนดับผ่าน แต่ถ้าดูตามสถิติย้อนหลังนะครับเลขดับบนชุดนี้ ดับหลุดไป2งวด สำหรับงวดนี้แอดรัชนกมีโชค ให้6นะครับให้6ดับบนทุกหลัก ซึ่งจะมีทั้งหมด3สูตรด้วยกัน หลังจากนั้นมาดูเลขดับล่างกันนะครับเป็นเลขดับล่างทุกหลัก ของสมุดบันทึก ซึ่งในงวดที่ผ่านมาให้6ดับล่างสามารถดับล่างผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังนะครับ ดับล่างหลุดไป3งวดด้วยกันนะครับดับหลุดไป3งวด ส่วนที่เหลือดับผ่าน สำหรับงวดนี้แอดสมุดบันทึก ให้0ให้0ดับล่างทุกหลักนะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขดับล่างทุกหลักกันนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับล่างของแอดเทพบรรลือสูตรขั้นเทพ ในงวดที่ผ่านมาให้7ดับล่าง สามารถดับล่างผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับล่างผ่านมาแล้วทั้งหมด8งวดติดด้วยกันนะครับ ดับผ่านมา8งวด สำหรับวันนี้แอดเทพบรรลือสูตรขั้นเทพ ให้1กับ4ให้1กับ4ดับล่างทุกหลักนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับล่างทุกหลักนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับล่างของแอดนัน ในงวดที่ผ่านมาให้0ดับล่าง สามารถดับล่างผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง 26 งวดที่ผ่านมา ดับล่างหลุดไป1งวด ดับผ่านได้ 25 งวดนะครับ สำหรับวันนี้แอดนันให้2ให้2ดับล่างทุกหลักนะครับ 2 ไม่น่ามาล่างในงวดนี้ คลิปเลขดับบทที่ 13 EP ที่ 13 มีเพียงเท่านี้นะครับ FC ทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ฝาก คลิกคำว่าสมัครและ คลิกคำว่าขอบคุณให้ช่องให้แอดด้วยนะครับ ให้กำลังใจ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ